โอเค
ไม่มันจะมีวัดสีน้ำเงินอีกนะ
ห้วยปลากั้ง
เดี๋ยววัดสีเงินกับ วัดดำอ่ะ
วัดดำใช่ไหม
ขากลับแล้วเลยสองวัดพอ
ครับ ห้วยปลากั้งมาเที่ยวก็ดูสวยฮะเป็น พระแม่กวนอิมที่ใหญ่ฮะก็ดูสวยนั่นก็เป็นกำแพง นั่นก็จะเป็นในส่วนของกำแพงเมืองจีนกำแพงไทยอะไรเขาบอกกำแพงไทย ใช่กำแพงเมืองไทย ก็ดูสวย เป็นตามนี้นะครับ เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นหน่อย อันนี้จะเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิม วัดห้วยตากั้งอำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงรายนะครับจังหวัดเชียงราย อันข้างบน เดี๋ยวขอไปเก็บภาพข้างบนหน่อยขอเก็บภาพข้างบนวิดีโอ ภาพข้างบนวิดีโอเดินขึ้นข้างบนไป ก็มีคนเข้ามาเยอะนะมาใช้เยอะก็ดูสวยงามดี นั่นเป็นพระอุโบสถก็ดูสวยงาม ก็ประชาชนมาเยอะนะฮะ มาเที่ยวกันเยอะมาชมกันเยอะ ตามสถานที่เนี่ยก็ถือว่ามาเยอะอยู่ มาเยอะอยู่พอสมควร ก็ถือว่ามาเยอะอยู่นะครับ มาโดยรอบ คนที่มาเที่ยวชมกันก็เยอะอยู่ตากั้ง ก็จัด มีเจ้าหน้าที่เขาจัดอำนวยความสะดวกเข้ารถออก ครับ ป่ากั้งเป็นวิวโดยรอบ นี่เป็นที่จอดรถสถานที่จอดรถ อันนี้เป็นมุมเจดีย์ดูสวย เจดีย์จุดขึ้นรถชมฟรี เนี่ยถ่ายนะ
แม้ใจแน่ว
เดี๋ยวกล้องนี้เปิ้ลก็รับผิดชอบถ่ายเลยผมถ่ายนี่ พบโชคที่นี่ อันนี้เป็นพบโชคที่นี่
ต้องผ่าน
ป่ากั้ง
ร้าวราน
สัญลักษณ์ นะครับ
เพื่อมุ่งไป
เป็น
ห้วยปลากั้ง
วัด ห้วยป่ากั้งตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ระลึก คุณข้าวเต็มบาตร
อันนี้ดูสวยงาม
ญาติโยมฉัน
เดี๋ยวนะฮะ
สายสัมพันธ์มิตรไมตรี
เย้ เห็นไหม
ที่เกื้อหนุน
โอเคเป็นบริเวณโดยรอบ บริเวณโดยรอบนะฮะ นี่ก็เช็คภาพอยู่
หวังเพิ่มพูน
ไหนโอเคสวยงาม อันนี้ขึ้นไปดูสวย
นำตั้งใจ
ดูสวย ขึ้นไปขึ้นไป นี่ขึ้นไป เดี๋ยวถ่ายให้ ไม่เห็นป้ายด้วย เดี๋ยวรถเขาลงมาก่อน อันนั้นคือรถเขาลงมาแล้วแบบนึง อันนี้ฟรีมันดูสวย สถานที่ดูสวยงาม เป็น เทศบาล อันนี้มาแล้วโอเค
ศาสนา อยู่
ด้านหน้าผมนี่ขอเชิญร่วมทำบุญนะครับ สร้างตึก7ชั้นเป็นโรงพยาบาลตรวจรักษาฟรีวัดกำลังสร้างโรงพยาบาลหน้าวัดเนี่ยนะครับ ร่วมทำบุญ200 บาทรับอั่งเปาในซองอั่งเปาที่วางไว้หน้าผมเนี่ยข้างในมันจะมีลอตเตอรี่นะฮะเป็นหวยรัฐบาลนั่นเอง
เดี๋ยวแท็กซี่เซฟฟี่
พรุ่งนี้ออกแล้วนะ